ค่ะ ก็สวัสดีนะคะน้องๆ วันนี้ก็มาต่อกันข้อ ห้าสิบแปด เลยนะคะ เป็นวิชาฟิสิกส์ PAT สองนะคะ มีนา ห้าสี่ ค่ะ โอเค ข้อ ห้าสิบแปด เดี๋ยวพี่จะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ ข้อ ห้าสิบแปด มีโจทย์ถามว่า ยิงวัตถุทรงกลมขึ้นท้องฟ้า ทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบ projectile หากเราเปลี่ยนวัตถุดังกล่าวเป็นลูกขนไก่ ที่มีมวลเท่ากับวัตถุ ตีให้มีอัตราเร็วต้นเท่าเดิมในทิศทางเดียวกัน ผลของแรงต้านทานอากาศ จะทำให้เส้นทางการเคลื่อนที่แตกต่างไปอย่างไร งงหรือเปล่า คือโจทย์เนี้ยเขาเกริ่นมาก่อนบอกว่า เนี่ย ถ้าสมมติว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile อ่ะ ก็คือ การเคลื่อนที่ของ projectile อันเนี้ยเขายิงวัตถุทรงกลม เห็นไหม เราก็เน้นทรงกลมไว้นะคะ ขึ้นไปบนท้องฟ้าทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบ projectile projectile ถ้าน้องๆไม่รู้จักคำนี้ก็จะเริ่มงงแล้วว่า projectile คืออะไร โอเค แล้วเขาก็ถามอีกว่าตอนแรกใช้วัตถุทรงกลมใช่ไหม แล้วตอนหลังเปลี่ยนเป็นลูกขนไก่ ที่มีมวลเท่ากับวัตถุ แล้วตีให้มีอัตราเร็วต้นเท่าเดิมในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นที่โจทย์เขาเซตนี่คือเซตว่าให้ตีด้วยอัตราเร็วต้นเท่าเดิม พี่ให้เป็น u แล้วก็มวล มวลที่ตีตรงเนี้ยเป็นมวล m เท่ากัน ดังนั้น m กับ u จึงถือว่าเสมือนเป็นเป็นตัวแปรคงที่ของของโจทย์ข้อนี้นะคะ สิ่งที่ต่างคืออะไร สิ่งที่ต่างคือลูกขนไก่กับทรงกลมเนี่ยมันมีแรงต้านอากาศต่างกัน อันนี้เขาคำนึงผลของแรงต้านอากาศด้วยนะคะ ผลของแรงต้านอากาศจะทำให้เส้นทางการเคลื่อนที่แตกต่างไปอย่างไร ข้อนี้เขาวัดว่าเราเข้าใจความหมายของแรงต้านต้านอากาศหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเข้าใจการเคลื่อนที่แบบ projectile หรือเปล่า ดังนั้นเดี๋ยวพี่จะเริ่มเกริ่นให้ฟังเกี่ยวกับ projectile นะคะ โอเค projectile ภาษาอังกฤษเขียนนี้ projectile มันคือการเคลื่อนที่รูปแบบหนึ่งที่จะเอา เอ่อที่ที่วัตถุเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆนะ วัตถุถูกดีดขึ้นไปท้องฟ้าด้วยความเร็ว u แล้ววัตถุปกติมันก็จะเคลื่อนที่ ถ้ามันไม่มี ถ้ามันไม่มีแรงโน้มถ่วงนะ มันก็จะเคลื่อนที่ตรงไปอย่างนี้ถูกปะ แต่เผอิญในโลกเราอ่ะ มันจะมีแรงโน้มถ่วง มีค่า g ความเร่ง g อย่างนี้ ลงในทิศ ในทิศลงมา ทำให้วัตถุอ่ะ ความเร็วในในแนว ในแนวแกน y อ่ะ อันนี้นะคะ พี่จะแบ่งความเร็วเป็นเป็นในสองแนวนะ อันนี้พี่ย้ายลูกศรตรงนี้มาไว้ตรงนี้ ก็คือเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ทีนี้ก็จะเป็นแนวแกน x อันนี้ก็แนวแกน y คือตอนนี้วัตถุก็จะมีความเร็วสองแนวถูกไหมคะสองแนวนี้ก็คือพี่ให้เป็นแนวนี้เป็น ux แนวนี้เป็น uy เดี๋ยวเขียนใหญ่ๆดีกว่าเนาะ โอเค อย่างนี้ ปึ๊บ projectile เราจะยิงด้วยมุมเอียง สมมติพี่ให้เป็นมุมเซตา ความเร็วต้น u ในแนวแกน x กับ y พี่จะแตกความเร็ว u ออกเป็นสองแนวนะ แตก u ปึ๊บ แตกออกมาทางนี้ เปลี่ยนสี ตรงนี้ก็จะกลายเป็น u cos เซตาเท่ากับ ux ถ้าถ้าเวกเตอร์แตกเข้ามาหาหามุมนะคะ เราจะใช้เป็น u cos เซตาโอเค ถ้าแตกออกจากมุมปึ๊บ อย่างนี้ ตรงนี้ก็คือ uy หรือเท่ากับ u sin เซตานั่นเอง อืม ทีนี้พอเราได้ความเร็วสองแกนแล้วเนี่ย เราก็สามารถพิจารณา projectile ได้แหละ มาดู projectile รูปนี้ใหม่ เรายิง เรายิงวัตถุทรงกลมด้วยมุมเซตาขึ้นไปบนอากาศ มีความเร็วในแกนแกน x และแกน y แต่ความเร่งจะมีผลเฉพาะในทิศแกน x เอ่อ ขอโทษนะคะ จะมีผลในทิศแกน y เท่านั้น เพราะมันมีทิศลงอย่างนี้ใช่ไหม ทำให้ความเร็วในทิศแกน y เปลี่ยน พอมันมาถึงจุดนี้ปุ๊บ ความเร็ว ux ยังเท่าเดิม แต่ v ตรงนี้เปลี่ยนและค่ามันน้อยลง เห็นปะ เพราะว่าถ้าตอนแรกอะ uy มันมันมากกว่า มันยาวกว่าอย่างนี้ นี่คือ uy เดิมนะคะ นี่คือ uy เดิม มันลดลงกลายเป็นเส้นสีม่วง เพราะว่ามันมีความหน่วง ก็คือมันมีความเร่งในทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ ปักสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งไปเรื่อยๆ มันก็ถึงจุดสูงสุดทำให้ uy ตรงเนี้ยเอ่อ vy ตรงเนี้ย พี่ให้เป็น v นะ จะได้ไม่สับสน vy ตรงเนี้ยมีค่าเป็นศูนย์ พอมีค่าเป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะไม่เคลื่อนที่ขึ้นไปต่อข้างบนแล้ว ทีนี้มันมีความเร่งอยู่ ไอแถบไอพอพอมันผ่านผ่านเคลื่อนที่จากจุดสูงสุดไปปุ๊บนึง มาตรงนี้ มันก็จะค่อยๆมีความเร็วในแนวแกน y ในทิศตรงนี้ เพราะเนื่องจากความเร่งค่า g ของโลกนะคะ นี้ปุ๊บ มันก็ลงมาลงมาเรื่อยๆ แต่สิ่งเดิมที่ไม่เปลี่ยนก็คือคือ ux เพราะมันไม่มีแรงไม่มีความเร่งกระทำในแนวแนวแกน x เลย โอเค ดังนั้น ux ยังมีค่าเหมือนเดิม แต่ v เนี่ย u กับ v มันเปลี่ยนไปแล้ว u uy ตอนแรกกลายเป็น vy โอเคปะอืมไปเรื่อยๆจนวัตถุก็ตกกลับลงมาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือการเคลื่อนที่แบบ projectile ก็คือมันเป็นการเคลื่อนที่แนวโค้งอ่ะ เราจะเรียกว่า projectile แบบนี้ โค้งแบบนี้นะ คือมีความความเร่งกระทำในแกนเดียว ก็จะเรียกว่า projectile โอเคปะอืม แล้วมาดูเรื่อง แรงต้านอากาศบ้าง เนาะ แรงต้านอากาศก็จะเป็น แรงต้านอากาศ แรงต้านอากาศจะเป็นแรงคล้ายๆแรงเสียดทานเนี่ยแหละ แต่แรงเสียดทานอะพี่ลองเทียบแรงเสียดทานกับแรงต้านอากาศนะ ถ้าแรงเสียดทานคือวัตถุตั้งอยู่บนพื้น ปึ๊บ พื้นฝืด มีแรงเสียดทาน นี่ มีแรงเสียดทานต้านการเคลื่อนที่ สมมติวัตถุวิ่งมาทางนี้ ก็จะมีแรงเสียดทานต้าน ทำให้การเคลื่อนที่มันเคลื่อนที่ได้ช้าลงกว่าที่ที่ควรจะเป็นนะ ส่วนแรงต้านอากาศเนี่ย มันจะเกิดทุกทิศทุกทาง มันเสมือนว่า คืออย่างในโลกเราเนี้ยมันมีบรรยากาศใช่ปะ พอโลกเรามีบรรยากาศทำให้อากาศเนี่ย เอ่อ มีบรรยากาศปุ๊บ ในในในสภาพห้องเปล่าๆเงี้ยของเราอะเราก็จะมีอากาศอยู่ อากาศอยู่ในห้อง เวลาเราจะ กวัด เอ่อ จะปาของไปอะไรก็ตามอะทำให้ของเหล่านั้นอะมันต้องแหวกผ่านอากาศไปถูกปะ แล้วมันก็เสมือนว่าเป็นการเสียดทานกับอนุภาคอากาศข้างนอก เข้าใจไหมคะ ก็คือ เอาอย่างนี้ก็คือมวลอากาศอะมันทำให้เกิดแรงต้านอากาศ เหมือนนึกภาพง่ายๆอย่างน้องอยู่ในน้ำอย่างเงี้ย น้องก็เคลื่อนที่ได้ไม่สะดวกเท่าอยู่ในอากาศถูกปะ ก็คือ คือตอนเนี้ยเราอยู่ในอากาศ เราก็เลยเคลื่อนที่ได้สะดวกเหมือนปกติ เพราะเราชินกับมัน แต่ถ้าเราไปอยู่ในน้ำปุ๊บ คือในน้ำเนี่ยมันก็จะมี มีน้ำซึ่งซึ่งคอยต้านการเคลื่อนที่ของเราอยู่ เนี่ยในในในทิศทางเดียวกันเลย อากาศก็ยังมีแรงต้านต้านเหมือนในน้ำ แต่เพียงแต่ว่ามันจะน้อยกว่าที่ น้อยกว่าจนจนเรารู้สึกไม่ได้ โอเคนะ แต่ในวัตถุบางวัตถุที่มันมีรูปทรง ที่มันต้านอากาศเยอะๆ อย่างเช่นลูกขนไก่อย่างเงี้ย ปะมีขนนก มีขนนก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอ้พวกแบบเนี้ย มันจะ มันจะต้านอากาศมากกว่าผิวทรงกลม ปึ๊บ มันแหวกอากาศง่ายกว่า ใช่ปะ อันนี้มันจะดูเกะกะเกะกะ ทำให้เวลา ตกจากอากาศแล้วอะถ้าถามว่า มีแรงต้านอากาศมาคอยช่วย สมมุติว่าเป็นมวลเท่ากันนะ แล้วปล่อยให้สองลูกเนี้ย ดิ่งลงมาตรงๆสองอัน ลูกเนี้ยแรงต้านอากาศน้อยกว่าลูกนี้ ดังนั้นระยะเวลาที่ตกลงมาถึงพื้นอะลูกนี้อะจึงช้ากว่า แต่จำที่ เอ่อ จำที่นิวตันบอกได้ไหม กาลิเลโออ่ะ เคยดูหนังปะ กาลิเลโออ่ะ ที่เขาบอกว่า ไม่ว่าจะ มวลอะไรก็ตาม ขอให้ ขอให้รูปทรงเดียวกันน่ะ มันจะตกถึงพื้นพร้อมกัน นึกออกปะ ไอ้กฎเนี้ย คือเขาตัดแรงต้านอากาศออกไป เขาก็เลยบอกว่าถ้าวัตถุใดๆมีรูปทรงเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมวลเท่ากันก็ได้ จะใช้เวลาตกจากพื้นเท่าตกตกถึงพื้นเท่ากันที่ความสูงเดียวกัน งงไหม ถ้าสมมติว่า พี่ให้เป็นก้อนก้อนกลมๆ เป็นทรงกลมทำจากไม้ และอีกทรงกลมอันนึงทำจากเหล็ก ปริมาตรเท่ากันเลย แล้วปล่อยจากความสูงเดียวกัน ความหนักเบาจะไม่มีไม่มีผลต่อ ระยะเวลาในการตก อืม แต่สิ่งที่มีผลต่อระยะเวลาในการตกก็คือรูปร่างของวัตถุ ซึ่งทำให้แรงต้านอากาศมันเปลี่ยน อืม ดังนั้นแรงต้านอากาศจึงเป็นตัวที่คอยต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุในอากาศ อืม โอเคนะคะ เข้าใจนะ ถ้าแรงเสียดทานก็คือเป็นตัวที่คอยต้านการเคลื่อนที่วัตถุที่ที่สัมผัสกับพื้นผิว เนาะ โอเค กลับมา projectile projectile ปกติ projectile ก็จะมีแนวโค้งอย่างนี้ ปึ๊บ กับ สมมุติว่าเราดีดลูกบอลอย่างนี้ อันนี้คือไปสุดใช่ปะหรือเราดีดลูกบอลอย่างนี้ปึ๊บไปทางนี้ แล้วมันค่อยๆโค้งลง อืม โอเคนะ อันนี้คือรูปแบบของ projectile ที่สามารถมีได้ หรือบางคนอาจจะพิสดารมากกว่านั้น ก็คือ ดันเอาพื้นเอียงไปรับก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ยิงอยู่บนพื้นเอียง แบบนี้ก็ทำให้โจทย์ยิ่งยากซับซ้อนขึ้นไปใหญ่ ใช่ไหม อืม โอเค ต่อไป เรามาดู choice ที่เขาให้กัน choice ที่เขาให้ เขาให้ projectile แบบนี้มา ซึ่งแต่ละข้อเนี่ย น้องจะเห็นได้ว่าวัตถุทรงกลมเขาให้มาเหมือนกันถูกปะ มันเป็น projectile แบบนี้เหมือนกัน แต่ขึ้นกับว่าลูกขนไก่อะมันจะเป็นแบบไหน น้องลองคิดดูนะ ในแรงต้านอากาศอะ แรงต้านอากาศ มันจะ ต้านสภาพการเคลื่อนที่ใช่ปะ ถ้าน้องไปทางซ้าย แรงต้านอากาศ อันนี้ อันนี้พี่เขียนว่าเป็นแรงต้านนะ แรงต้านอากาศ ถ้าน้องไปทางซ้าย ด้วยความเร็ว v มันก็จะมีแรงต้านอากาศต้านออกมาหน่อยนึง ทำให้น้องเคลื่อนที่ได้ช้าลง ซึ่งอันนี้จะเสริมให้หน่อยนึงว่า ไอ แรงต้านอากาศอะ จะแปรผันกับความเร็ว คือยิ่งยิ่งวัตถุความเร็วมากอ่ะ จะทำให้มีแรงต้านอากาศมาก แต่ถ้าเกิดยิ่งวัตถุความเร็วน้อยอ่ะ แรงต้านอากาศก็จะน้อย ถ้าสมมติวัตถุหยุดนิ่งก็จะไม่มีแรงต้านอากาศถูกปะคะ อืม ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วเสริมให้หน่อยว่า คือแรงต้านอากาศอ่ะ มันจะมีทั้งแปรผันกับ v เดียว และแปรผันกับ v กำลังสอง ก็คือ อันเนี้ยจะเป็นกรณีที่มันแปรมัน มันเกี่ยวข้องกับแรงต้านเอ่อความเร็วมากๆ อืม โอเคนะ ดังนั้น เวลาเราสรุปเลยนะ ถ้าเราเคลื่อนที่ไปทางซ้าย แรงต้านอากาศก็มาก็มาทางขวาถูกปะ ถ้าเราเคลื่อนที่ไปข้างบน แรงต้านอากาศก็จะลงมาข้างล่าง ถ้าเราเคลื่อนที่ลงข้างล่าง ก็จะมีแรงต้านอากาศสวนขึ้นไปข้างบน คือแรงต้านอากาศมันจะทุกทิศทุกทางตามที่เราเคลื่อนที่ไปเลยนะคะ โอเค ลองมาดูซิ ถ้าสมมุติว่าตามปกติ มันเคลื่อนที่ไปแบบนี้ มีความเร็วในแนวแกน x ที่ให้เป็น ux แล้วก็มีความเร็วในแนวแกน y ที่ให้เป็น uy ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วแต่ละจุดแต่ละจุดก็จะมี vx กับ vy แบบนี้ อันนี้ vx นะ นี่ vy นะ โอเค แต่ละจุดก็จะมี vx vx กับ vy ต่างๆกันไป ซึ่งถ้ามาเกิดมีแรงต้านอากาศ น้องๆคิดว่ามันควรจะเป็นยังไงคะ ลองมาดูช้อยนะ ข้อแรก ถ้ามันมีแรงแรงต้านอากาศ แล้วมันยังเคลื่อนที่ซับทับอยู่อย่างนี้จริงเหรอ ถูกเปล่า แล้วอย่างเงี้ย น้องดูนะ อันนี้คือเส้นประของลูกขนไก่ สีม่วงคือเส้นประลูกขนไก่สีม่วงนี้นะ ถ้ามันมีแรงต้านอากาศ ความสูงที่มันไปได้สูงที่สุดอะมันต้องไม่เท่ากับวัตถุทรงกลมถูกปะ เพราะมันมีแรงต้านอากาศในทิศนี้ ด้วย ถูกปะ ทำให้ คือ ตอนนี้วัตถุมันพยายามเคลื่อนที่ไปทางนี้กับทางนี้อยู่ พอวัตถุพยายามเคลื่อนที่ไปทางนี้กับทางนี้ มันจะทำให้เกิดแรงต้านอากาศ ต้านเข้ามาในทิศลงกับทิศนี้ ดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยว่า จุดสูงสุดจะเป็นจุดเดียวกัน จุดลูกขนไก่กับวัตถุทรงกลม ดังนั้นข้อแรกตัดออกไปนะคะ โอเค ผิด ข้อสองล่ะ โห ข้อสองนี่ไปกันใหญ่เลย น้องเห็นโจทย์ปะ คือมันจะเป็นแบบนี้ ฟืบ อยู่ๆตีลูกขนไก่ปุ๊บ ฟืบ วิ่งเข้าไปสูงอีก กลายเป็นว่าน้องอ่ะดันมีความเร็วอะไรแรงต้านอากาศไปต้านทาน มันต้องต้านทานความการเคลื่อนที่สิใช่ไหม แต่นี้มันกลับไปส่งเสริมการเคลื่อนที่ให้แบบสูงขึ้นไปอีก ข้อนี้นี่ผิดชัวร์ๆอืม แล้วก็ดูง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ตัดช้อยเอา แล้วข้อนี้ล่ะ ข้อนี้ล่ะ ข้อนี้ข้อสาม น้องเห็นปะ ที่จุดนี้มันลากไปอย่างนี้นะ ที่จุดนี้ น้องเห็นไหมว่าเส้นปะกับเส้นทึบอะเส้นปะดันมาก่อนเส้นทึบ ใช่ไหม ดังนั้นไอ้ตรงนี้คือระยะทางนะคะน้อง มันเหมือนแบบกลายเป็นว่าที่ความสูงเดียวกันน่ะ ไอ้ลูกขนไก่ดันดันไปในแนวแกน x ได้มากกว่าวัตถุทรงกลมซะงั้นเลย ซึ่งข้อนี้ผิด เพราะว่าเอ่อที่ความสูงเดียวกันตรงนี้ ลูกขนไก่ดันมาถึงก่อนวัตถุทรงกลมได้ไง ไม่ถูกถูกไหม ถ้ามันเป็นแบบนี้ได้นะ แสดงว่า u ของในแนวแกน x ของลูกขนไก่อะขนไก่ มากกว่า u ในแนวแกน x ของกลมของวัตถุทรงกลม ซึ่งไออันเนี้ยมันควรจะน้อยกว่าถูกปะเพราะมันมีแรงต้านอากาศถูกไหมอืม ซึ่งข้อสามเนี่ยผิด ดังนั้นเหลือข้อสุดท้ายคือข้อสี่คือเป็นคำตอบที่ถูกต้อง จะเห็นได้ว่าจุดสูงสุดก็ต่ำกว่า และระยะทางตรงนี้ก็ต่ำกว่า อันนี้ยังจะเสมือนจริงด้วย น้องจำตอนที่น้องตีแบดได้ปะ ก็คือเวลาที่น้องตีแบดปุ๊บ มันจะพุ่งสูงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็วกกลับลงมา อย่างนี้ เนาะ โอเคนะ สรุปข้อนี้ตอบข้อสี่นะคะ แล้วก็ข้อนี้ใช้ความรู้ของเรื่องแรงต้านอากาศกับ projectile เนาะ โอเคนะ คือความจริง projectile projectile ของอันเนี้ยมันก็แค่ดูแหละว่ารูปร่างมันเป็นอย่างไร ส่วนแรงต้านอากาศ เราก็แค่รู้ concept ว่ามันจะต้านการเคลื่อนที่ไม่ว่าไปทางใดก็ตาม โอเคนะคะ โอเค สรุปข้อนี้ตอบข้อสี่